สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรา <laughs> ออกมาดำปลาหนองบ่อวันนี้ เมื่อวานไปแกดำแล้วน้ำใสมาก แต่ว่าปลาก็รู้สึกว่าจะหาตัวยากอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเจอตัวก็โอกาสได้ตัวเยอะ เพราะว่าปลาเชื่องอยู่ แต่ว่าเริ่มหาเริ่มขุ่นฝั่งหนึ่งละไปเมื่อวาน แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยังใสอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาดำหนองบ่อครับวันนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ไปไกลก็ขี้เกียจ ไปครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันเลย นี่ก็บ่ายบ่ายโมงบ่ายบ้านสิบ่ายสองกันที
บ่ายโมงอั่นครึ่ง
ไปครับ ไปครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเตรียมของกันเรียบร้อยแล้วหนองบ่อบรบือครับวันนี้ ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกัน วันนี้จะมานไหมดำแถวบ้านวันนี้ ไปครับ
ดำลงมาใจแรกครับ จังหวะนี้นี่ครับ ไวมากครับ <laughs> ยิงยังไงก็ยิงไม่ทันครับ ขนาดสโลว์แล้วก็ยังมองไม่ทันอยู่ครับ ทีมงานดำลงมาก่อนบอกว่าเจอปลาหลายตัวแล้วครับจุดนี้ แต่ว่ายิงไม่ทันครับ เพราะว่าปลานี่ไวมากจังหวะนี้ย้ายเข้ามาดำในป่าสาลายครับ จุดนี้นี่เคยเจอหลุมปลาเยอะมากครับ แต่ว่าปลานี่ไวมากครับ จังหวะนี้เจอหลุมอยู่ด้านหน้าครับ เรียบร้อยครับ ต้องรีบยิงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าปลาเห็นคนนี่ไปก่อนแน่ครับ พอดีมีปลาสลายบังไว้อยู่ครับตัวนี้ ถ้าไม่บังนี่น่าจะเห็นคนน่าจะไปแล้วครับ ปลาจุดนี้คือเชี่ยวมาก จังหวะนี้ลอยแกลลอนมาแล้วก็มองเห็นช่องอยู่ด้านหน้าครับ ค่อยๆดำลงไปครับจังหวะนี้ เนี่ยครับปลาอยู่ใต้ท้องครับแต่มองไม่เห็นครับปลาลอยออกไปนะครับ นี่ครับดีครับที่ปลายังหยุดรอคนอยู่ครับ ยิงเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ปกตินี่ปลาจะไม่ค่อยหยุดดูนะครับ จุดนี้เป็นช่องใหญ่อยู่ด้านหน้าเลยครับต้นบัวตายเป็นช่องใหญ่เลยครับ นี่ครับปลาอยู่ด้านหน้าครับมองไม่เห็นครับ มัวแต่มองซ้ายมือครับปลาอยู่ด้านขวามือครับ พยายามลอยตามไปแล้วครับแต่ว่าน่าจะไปไกลแล้ว ตอนนี้เราย้ายมาดำอยู่ข้างฝั่งนะครับน้ำตื้นๆครับจุดนี้ น้ำนี่ยืนนี่ประมาณ เท่าเอวครับประมาณเมตรเดียวครับจุดนี้ แต่ว่าน้ำใสมากนะครับ เราพยายามดำไปตามมุมของ ต้นจอกนะครับแล้วก็มองออกไปขวามือนะครับ จังหวะนี้เจอปลาอยู่ขวามือครับลอยอยู่เล่นช้าๆเลยครับ ค่อยๆลอยเข้าไปแล้วก็ยิงเลยครับ นี่ครับปลาอยู่ไกลมากนะครับแต่ว่าน้ำใสนี่มองเห็นเหมือนจะอยู่ใกล้นะครับก็เลยค่อยๆลอยเข้าไปก่อนครับ ยิงเข้าไปนี่เข้าไปนิดเดียวเองครับเพราะว่าเกือบสุดเชือกเลยครับตัวนี้ นี่ครับตัวใหญ่มากครับอ้วนมากตัวนี้น่าจะประมาณ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ประมาณไซส์สามกิโลนะครับตัวนี้ ยิงโดนหางนิดเดียวครับ ทำถัดมาไม่ไกลมากครับนี่ครับมาเจออีกตัวหนึ่งครับ ลอยอยู่นิ่งๆเลยครับ มองเห็นอยู่ไกลนะครับ แต่ว่าน้ำใสจริงจุดนี้ มองเห็นเนี่ยเหมือนปลาอยู่ใกล้ๆเลยครับ
มาชมผลงานกันครับ นี่เลยวันนี้ พลาดเยอะมากตอนนี้ โอ้ ดูครับตัวใหญ่มาก ไซส์ก็ประมาณ สอง สองโลน่าจะไม่ถึงสามครับ หนองบ่อบรบือครับ
หนาว ไม่ไหวหรอก
หนาวครับหนาวเนี่ย ไปครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนานะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
หนาว